Welcome back to my channel. Hi everybody. สวัสดีค่ะทุกคน วิดีโอนี้แกนจะพูดเป็นภาษาไทยนะคะ เพราะว่ามีหลายคนเขียนมาถามใน ไอ จี กันเยอะมาก พี่โอแกน หนูอยากไปเรียนต่อต่างประเทศ ทำยังไงดีคะ เยอะมาก แต่ว่าส่วนมากที่จะมาถามนะคะ ก็คือพี่คะ หนูหางานที่ต่างประเทศได้ไหมคะ อะไรอย่างนี้แบบเออมันต้องใช้เงินเท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นเรื่องเงินนะคะทุกคน ก็เลยอะมาพูดเรื่องการงานละกันว่าอยากเรียนต่อต่างประเทศ จะทำงานไปด้วยได้ไหม คำตอบคือได้เลย อตอนนี้แกเรียนอยู่ที่ ยู เค นะคะ ก่อนหน้านี้แกเรียนอยู่ที่เวียนนาเนาะ อย่างที่หลายคนอยู่รู้ ก็ตอนนี้อยู่ต่างประเทศมาประมาณ แปด ปี แล้วเป็นนักเรียนตลอดเลยนะคะ เป็นวีซ่านักเรียนด้วย สามารถทำงานเป็นพาร์ทไทม์ได้ค่ะทุกคน ทั้งประเทศเวียนนาแล้วก็ ยู เค ทั้งอังกฤษอะไรเงี้ย ก็นะทุกคนทำได้แค่พาร์ทไทม์นะคะ อ่ะ วันนี้แกนจะมาเล่าว่า ในชีวิต แปด ปีของการเป็นนักเรียนเนี่ย แกนทำงานทำงานอะไรไปไปบ้างเพื่อประทังชีวิต <laughs> เอางี้แกนเป็นนักเรียนทุน แต่บางครั้งเนี่ยเงินทุนมันไม่พอ เราก็ต้องหางานอย่างอื่นทำไปด้วย แล้วงานนั้นคืออะไรอ่ะไปดูกันค่ะ มีทั้งหมด สิบสอง งานที่แกนทำมา ก็งานแรกเลยนะคะ คือตอนที่อยู่เวียนนาเนี่ย งานแรกที่แกนทำคือ reception ค่ะทุกคน คือตอนนั้นเนี่ยภาษาเยอรมันแกนเริ่มดีละ อ่า อังกฤษก็ดีแล้ว ก็คือค่อนข้างคนค่อนข้างเป็นคนพูดได้หลายภาษาอังกฤษ เยอรมันภาษาไทยด้วยอะไรอย่างงี้ ก็ไปทำงานที่ร้านนวดไทย เป็นร้าน เป็นแบบ เป็นร้านนวดไทยที่แบบมีชื่อเสียงแล้วก็ five star เท่านั้น แล้วคือแบบ แบบ เออ ดีอ่ะ ดีมากๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นวดไทย นวดไทยเล็กๆอ่ะ เป็นนวดไทยใหญ่ ที่เวียนนาเนาะ ไม่ขอเอ่ยชื่อละกัน ก็คือเขาต้องการ reception ซึ่งพูดได้หลายภาษา แกนก็ตอนนั้นเยอรมันยังไม่ได้เก่งมากขนาดนั้น แต่ก็นั่นแหละไปทำงานเป็น reception ก็ Hallo kann ich Ihnen helfen หรือว่า Hallo เอ่มยังไงดี Hello here is Thai massage คือบอกชื่อไม่ได้อะ Hello is Thai massage can I help you แค่เนี้ยเขาก็บอกว่า โอ้ ขอ book นู่นนี่นั่นได้ไหม ขอ book เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมง นวดได้ไหม ชื่ออะไร เบอร์โทรอะไร อะไรเงี้ย เราก็เขียนลงไปใน booking เท่านั้นแหละ ง่ายมากเลย แต่คือ booking ก็เยอะมาก แล้วเราก็ แต่มัน มันทำงานที่ง่ายมากเลยอะ ตอนนั้นได้ชั่วโมงละ เจ็ด ยูโร เจ็ดสี่ สามสิบสอง ก็ประมาณชั่วโมงละ สามร้อย กว่าบาทนะคะ ตอนนั้นเป็นนักเรียนทำงานพาร์ทไทม์ ก็ทำแค่เสาร์อาทิตย์ เออ นั่นแหละ นี่คืองานแรกนะคะ อ่ะ ไปดูงานที่สอง หลังจากเป็น reception ที่ร้านนวดเนี่ย ก็นั่นแหละ คือบางครั้งก็ไม่มีคนโทรมาแล้ว เราก็ไปแอบดู อุ้ยพี่เขาทำอะไรกันนะ อู้นวดหน้าเหรอนวดตัว อู้พี่นวดตัวได้ทิปเป็นร้อยปอนด์เลยเหรอคะ ได้ทิปเป็นร้อยยูโร คือเห็นทิปเขาแล้วแบบ เราไม่ได้ทิป เราไม่ได้ทิป เราอยากได้ทิป ก็เลยแบบพี่คะสอนหนูนวดหน้าได้ไหมคะ นวดหน้าเฉยๆก็ได้ หนูก็แบบว่าไม่ได้อยากแค่รับโทรศัพท์ หนูก็อยากนวดได้ทิปบ้างอะไรอย่างนี้ ก็ทางร้านก็สอนค่ะ งานที่สองคือ นวดหน้าค่ะทุกคน ก็หลังจากนวดหน้าเนี่ยก็เริ่มได้ทิป ได้ทิปแบบอย่างต่ำเลยนะคะ สิบ ยูโร ก็คือ สี่ร้อย บาท แค่นวดเนี่ยแหละ สามสิบ นาทีก็นวดหน้านวดหน้ามาร์กหน้ามาร์กหน้าเช็ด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 อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็นั่นแหละ ก็อันนั้นชั่วโมงละเจ็ดเหมือนกัน ก็ได้ชั่วโมงละเจ็ด ถึงแม้จะไม่มีคนมานวดก็ได้ชั่วโมงละเจ็ด ก็ทำความสะอาดไปซักพงซักผ้าไปอะนะคะ แล้วก็ เออ นั่นแหละ ก็ได้ชั่วโมงละเจ็ด แล้วก็ได้ทิปแบบอย่างน้อย อย่างน้อยสิบ ยูโร ยี่สิบ ยูโร แล้วก็เริ่ม เริ่มแบบ โอ้ พี่นวด นวดตัวเนี่ยได้เยอะจังเลยนะคะ นวดตัวได้ทิปเยอะกว่านวดหน้า พี่คะสอนหนูนวดตัวหน่อยได้ไหมคะ ก็เริ่มเรียน พอเรียนได้ประมาณสองอาทิตย์เริ่มไม่ไหวค่ะ ทุกคนมันแบบว่ามันเป็นงานที่เหนื่อยมาก ก็ทำนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่นั่นแหละ สุดท้ายก็ สุดท้ายก็ไม่ไหวค่ะ ไม่ทำนวดแล้ว พอบางครั้งเนี่ย มันพอออกจากร้านนวดเนี่ย ฝรั่งบางครั้งเขามองเราไม่ดีอ่ะ เออ เราเป็นนักเรียนแล้วก็เป็นคนไทย เราออกจากร้านนวดเนี่ย บางครั้งก็จะมองแล้วแบบ อืม บางคนก็มาทักเลยนะ ว่าฉันขอนวดส่วนตัวกับเธอได้ไหมอะไรเงี้ย ฉันให้เลยห้าร้อยยูโรอะไรเงี้ย คือเห็นเราเดินออกมาจากร้านนวดแล้วมา มาคุยกับเราแบบนี้ แกไม่ชอบ แกไม่ชอบมากๆเลย ดูถูกผู้หญิงไทยแบบนี้ แกก็ no fuck you แล้วก็เดินออกไปเลย <laughs> นั่นแหละนี่คือ งานที่สองนะคะ ไปดูงานที่สาม งานที่สามเนี่ย แกนตัดสินใจแล้วว่าฉันจะไม่ทำอะไรเกี่ยวกับนวดเนี่ย เพราะว่ามัน มันดูไม่ดีอะเนาะ แล้วเป็นนักเรียนทุน อ่า ก็เลยไปทำงาน Imbiss ค่ะ ก็ตอนนี้เป็นช่วงนั้นเป็นช่วงซัมเมอร์เนี่ย แกนก็ไปช่วยงาน Imbiss คือก็ปิดเทอมมาเนาะ หลังจากอยากจะเที่ยวมากแต่ไม่มีตังค์ ก็มีพี่คนไทยบอกว่า เออ แกนอยากจะมาช่วยพี่ทำ Imbiss ไหม Imbiss เนี่ยคือเป็นทำร้านฟาสต์คล้ายๆกับฟาสต์ฟู้ดแบบเร็วๆอ่ะ แกนก็ไปเป็นแคชเชียร์ ตรงนั้นเป็นซัมเมอร์เนี่ย แล้วข้างๆก็จะเป็นบาร์นี่เป็น outdoor นะคะ ไปข้างนอก ข้างหน้านี่เป็นแม่น้ำ แล้วก็ข้างๆเป็นบาร์ขายเบียร์ แล้วร้านเราก็เป็นร้านไทยขายเฟรนช์ฟรายขายอาหาร แล้วก็ขาย vegan stuff vegan food vegetarian เป็นพวกมังสวิรัติทั้งหลาย แล้วก็มีพวกชาชา ชามะนาว ก็เรามีขายชามะนาวกับเฟรนช์ฟราย แล้วก็ปอเปี๊ยะอะไรเงี้ย ก็ไปขายตอนนั้นได้ชั่วโมงละแปด แปดยูโร แปดสี่ สามสอง ก็ประมาณสามร้อยสี่ร้อย แปด สามสี่ร้อยบาทต่อชั่วโมงนะคะ แต่ช่วงนั้นเก็บเงินได้เยอะมาก เพราะว่ามันเป็นช่วงซัมเมอร์ คือเขาเขียนในใบ ทำงานของเราว่าเราทำพาร์ทไทม์แต่จริงๆเราทำ full time แล้วทุกคน ช่วงนั้นนะเก็บเงินได้เยอะมาก คือทำตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืนเงี้ย เออวันละวันละสิบสองชั่วโมงอะชั่วโมงละแปดยูโรอะทุกคนลองคิดดู คือแบบเก็บเงินได้เยอะมาก คือช่วงนั้นแบบเที่ยวต่างประเทศแตกเลยเพราะว่าเก็บเงินได้เยอะมากเนี่ยคืองานที่สามนะ ก็นะ งานที่สี่คือหลังจากร้านร้านอิมบิสเนี่ยเขาเห็นความสามารถของแกน โอ้ เป็นคนเร็ว เป็นคนเร็วแล้วพูดเก่งแล้วยิ้มแย้มอะไรเงี้ยก็ hello would you like some this um that oh this is very delicious อะไรเงี้ยพูดอย่างเงี้ยพูดเยอะแล้วก็ยิ้มเยอะก็เลยมีแขกมาติดเยอะ ก็มาพอพอพอที่ร้านเขาเห็นว่าแบบเฮ้ยโอแกนมัน มันมีเสน่ห์ไอยาชมตัวเอง <laughs> ก็เลยพาแกนไปทำร้านอาหารตอนหน้าหนาว เพราะว่าหน้าร้อนร้านอินบิสมันปิดก็เลยไปทำร้านอาหาร คราวนี้เป็น waitress เป็น คนเสิร์ฟอาหาร อันนี้ก็ได้ชั่วโมงละแปดแต่คราวนี้ก็พาร์ทไทม์เฉยๆ full time ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเพราะว่าเขาก็เขาเขามันมีคนเช็คด้วยนะ บางครั้งก็เออมันมันมัน มันทำไม่ได้ ผิดกฎหมายเราก็ทำตามถูกกฎหมายในช่วงหน้าหนาวนะ ก็นั่นแหละเสิร์ฟอาหารไปก็สนุกสนานก็ได้ทิปบ้างอะไรอย่างนี้ ก็นั่นแหละก็คือทิปทิปที่ได้เนี่ยก็คือ สมมติเขาอาหารที่เขากิน สามสิบแปด ยูโรเขาก็เอา สี่สิบ ให้ทิปไป สอง ยูโรอะไรเงี้ย ที่เวียนนาเนี่ยค่อนข้างจะให้ทิป สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ สมมติอาหาร ห้าสิบ ยูโรเขาจะให้ให้ทิป ห้า ยูโร ก็คือพอรวมรวมปุ๊บได้ทิปเท่าไหร่ สมมติ ทั้งวันนั้นนะได้ทิป ห้าร้อย ยูโร ก็ต้องเอามาหารกับ คนเสิร์ฟและคนทำอาหารกันก็ได้ทิปคนละคนละวันละ ยี่สิบสามสิบ ยูโรก็ว่าไปก็ถือว่าเยอะน่าดูนะคะ งานที่ห้าเนี่ยก็คือหลายๆคนก็รู้เนาะว่าแกเนี่ยเป็นนักร้องเป็นนักนักดนตรี ก็คือนั่นแหละใช้ความสามารถของตัวเองในการหางาน คือตอนมาใหม่ๆเนี่ยแกไม่ได้ไปทำงานร้องเพลงเลย หรือทำงานที่ตัวเองถนัดหรือตัวเองเรียนมาเนี่ยเพราะว่ามันไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะไปติดต่อใครเนาะที่มหาลัยก็ไม่ได้จะให้งานเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็น่าต้องทำงานอย่างอื่นไปก่อน แต่พอพอแกเริ่มจากคนมากขึ้น ก็บอกเขาว่าเออเป็นนักร้องโอเปร่าเป็นนักร้องโอเปร่าไปงานวัดก็หนูเป็นนักร้องนะคะ เป็นหนูนักร้องก็เริ่มแสดงให้ฟรีไปก่อนหลังจากนั้นก็เริ่มคิดเงินก็นั่นแหละ ก็เป็นนักร้องนั่นเองนะคะ งานที่ห้า และ หลังจากร้องเพลงเยอะเนี่ยคนก็เห็นเราร้องเพลงเยอะ งานที่หกก็เข้ามาค่ะ ก็สอนร้องเพลงค่ะทุกคน นั่นแหละงานที่หกคือสอนร้องเพลงเด็กๆเด็กลูกคนไทย ลูกฝรั่งบ้างลูกใครทั้งหลายเนี่ยสอนสอนเปียโนสอนร้องเพลง ตามความสามารถของแกนเนาะก็นี่แหละค่ะทุกคนอันนี้ถ้าสมมติสอนร้องเพลงหรือไม่ได้เป็นนักร้องเนี่ยก็ดูความสามารถตัวเองว่าตัวเองเรียนด้านไหน ถ้าสมมติเรียนด้าน วิทยาศาสตร์ ก็สอนวิทยาศาสตร์ไปเรียนด้านคณิตก็สอนคณิตไปนะคะทุกคน อืมอ่ะไปดูข้อเจ็ด ไปดูงานที่เจ็ดงานที่เจ็ดคือ โอ้ งานนี้แกนชอบมาก คือมันไม่ได้เป็นงานหรอกแต่ว่าแกเนี่ยคืออยู่มาหลายปีแล้วคือเราก็มีเสื้อผ้าจากประเทศไทยเยอะอะแล้วเราก็ซื้อมาถูกอะตัวละร้อยตัวละสองร้อยอะไรเงี้ย แต่เรามาขายแพงกว่านี้ เออ ก็คือ ซื้อมาตัวละสองร้อยบาท ใส่มาแล้วห้าปีแล้วมันเริ่มเก่าแบบเบื่ออะไรเงี้ย ก็เลยขาย อ่าก็แกนก็ไปบูธบางครั้งเนี่ยซัมเมอร์เนี่ยมันจะมีบูธขายอยู่ เราจ่ายแค่ ยี่สิบ ยูโรทั้งวันอะไรเงี้ย เพื่อที่จะให้ที่ตรงนั้นเนาะ ก็นั่นแหละแกนก็ขายได้เยอะเลยเหมือนกัน ก็เอาจริงๆก็ได้กำไรเยอะมาก แล้วเราก็บอกพี่ๆหลายๆคนก็ได้ว่าแบบเออใครที่อยากจะมีของเก่า คือคนที่เรียนจบแล้วเขาก็จะเอาของมาโละใส่แกนเยอะมากเลย คือแกนมีของคนอื่นเยอะมากก็คือนั่นแหละ เราได้มาฟรีเราก็ขายขายตัวละ สองสาม ยูโรก็ว่าไป อันนั้นก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะจ่ายค่า ค่าที่เนี่ย ก็สามารถขายในเว็บไซต์ได้เนาะ ชื่อว่า Shpock หรือว่าจะขายใน Amazon eBay อะไรเงี้ย ก็ขายไปในออนไลน์ เออ คือถ้าเราเอาของมาจากประเทศไทยเนี่ย ไปเที่ยวเมื่อไหร่ก็ขนกลับมาใส่เบื่อก็ขายมือสองไปนะคะ <laughs> ก็งานที่แปดเนี่ยเป็นงานทำอาหารนะคะ แกนไม่ได้ทำอาหารเก่ง แต่แกเป็นคนที่แบบว่า คืออยู่ตอนอยู่ไทยไม่เคยทำอาหารเลย แล้วพอมาอยู่ต่างประเทศนี่ต้องทำอาหารเยอะมาก เพราะว่า เพราะว่าทำอาหารเองเนี่ยมันถูกกว่า ก็เลยเรียนรู้การทำอาหารด้วยกันดู YouTube ไป ก็ทำอาหารไป ทำไปทำมามันอร่อยอย่างเงี้ย เราก็ไปให้คนข้างบ้าน ให้ ให้พี่คนไทยกินบ้าง แล้วก็พี่ร้านไทยก็รู้จักกันให้เขาชิม แล้วเขาก็อุ้ยแกนอร่อย อร่อย ร้านจีน อุ้ยอร่อย อร่อย เอามาขายสิ เออ เราก็เลยทำ ทำมาให้เขา แล้วเขาก็ขายให้เรา เออ เขาก็เอากำไร ห้าสิบ เซนต์อะไรอย่างเงี้ย เขากำไรหนึ่งยูโร แต่เราก็ได้ ได้มาเยอะกว่านั้นอะไรเงี้ย แต่ว่างานเนี้ยไม่ค่อยรวยเว้ย ทุกคนไม่รวย สำหรับแกนะ ไม่รวย เพราะว่าไม่รู้ดิทำอาหารมันเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยด้วย แล้วก็เราต้องมาซื้อของมาทำ แล้วส่งเขาอีก คือเหนื่อยนะ งานนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ อ่ะ งานอันต่อไปก็คือทำ YouTube นี่งานอันที่เก้า แกนก็รู้สึกว่าแบบ เออ ทำอะไรดีวะ ทำยังไงดี เราอยากหาเงินอยากให้มีมาเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็เริ่มเห็นมีคนทำ YouTube แล้วได้เงิน ก็เลยนี่แหละ ทำ YouTube เลย มันคือการเล่าเรื่องราวประสบการณ์ คือทำเรื่องอะไรก็ได้ แกนก็ทำทำไปอะไรที่มีความรู้ มีคนถามมาเยอะ แล้วก็ทำ YouTube พูดไป อืม นั่นแหละ ก็เนี่ยแหละ ตอนนี้ก็ได้เงินจาก YouTube มาประมาณเดือนละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ยูโร ก็ประมาณ เอ่อ ประมาณเดือนละ สามพัน บาทอย่างเงี้ย ก็มีความสุขแล้วเนาะ ก็เนี่ยแหละ มันไม่ มันไม่เคยลดลงเลยนะ มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย ไอ้เงินทุกเดือนเนี่ย มันก็แกเริ่มได้จากเดือนละ หกสิบ เออ เดือน เดือน เดือนละประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ยูโร ตอนนี้ได้เดือนละ เออ เดือนละ หกสิบ ยูโร โซ แค่นี้ก็แฮปปี้มาก อ่ะ งานที่สิบ ไอ้ยะ สำหรับคนที่ค่อนข้างสวย แล้วก็มีสไตล์นะคะ เป็นโมเดล เป็นนางแบบ หรือว่าเป็น เอิ่ม นักแสดงนั่นเอง อ่ะ ข้อนี้เนี่ย ค่อนข้างหางานค่อนข้างง่ายอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ยากมาก เอามีเอางี้เอาเอาก็ก็ก็ยากอยู่แต่ก็ไม่ได้ง่าย อ่าก็ตอนอยู่ไทยเนี่ยแกเป็นคนอวบอยู่ประเทศไทยถือว่าไม่ได้เป็นคนสวยเป็นคนอวบๆเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาต่างประเทศเนี่ยการกลายเป็นคนสวยขึ้นมาเลยคือแบบเดินไปไหนก็มีแต่ผู้ชายวิกวิววิกวิวก็งงอยู่เหมือนกันอยู่ประเทศไทยไม่แทบแทบจะไม่มีแฟนไม่มีใครมาจีบเลยมาอยู่ที่นี่สวยซะงั้นอ่ะสีเทวสีแทนสวยซะงั้นอวบนี่ถือว่าเซ็กซี่ซะงั้นก็เลยแบบ ก็เลยมีงานโมเดลบ้างมีให้มาถ่ายแบบ แบบถ่ายแบบอย่างเช่นอ่าเพื่อนทำผม ต้องทำผมเอ่อเพื่อนเพื่อนต้องสอบจบทำผมอะไรเงี้ยมาเป็นโมเดลให้หน่อยเพื่อนก็ทำสีผมให้นู่นนี่นั่นหรือว่าเอ่อเป็นนักเป็นเป็นเพื่อนเป็นช่างช่างถ่ายรูปต้องการเก็บผลงานอะไรเงี้ยก็เอ้ยเอาแกมาเป็นนางแบบให้หน่อยก็ได้แบบเออวันละร้อยยูโรอะไรเงี้ยแล้วได้รูปมาเป็นของตัวเองด้วยอ่ะก็ดีไปนะคะแล้วก็มาเป็นเอ่อแกก็ได้เป็นนักแสดงตัวประกอบด้วยอะไรเงี้ยก็นั่นแหละก็ก็มีคนติดต่อมาเฉยๆงงเหมือนกันแบบให้มาให้มาเป็นคนไทยในในในหนังเรื่องนี้หน่อยอะไรเงี้ยก็ได้เป็นก็ได้ก็ได้วันละเป็นหนึ่งร้อยยูโรเลยเหมือนกันสำหรับคนที่สวยและคนที่หุ่นดีแล้วก็จะบอกเลยคนไทยเนี่ย สวยมากสำหรับต่างประเทศนะคะถึงแม้อยู่ประเทศไทยไม่เคยสวยเนี่ยนี่ไม่สวยเลยอยู่ประเทศไทย โดนเรียกว่าเป็ดดำเป็ดปักเป็ดบืนดำอะไรเยอะแยะมากมายนะมาอยู่ต่างประเทศงามเลยค่ะฝรั่งจีบตรึมต่อไปงานที่สิบเอ็ด คือเป็นไกด์ท่องเที่ยวโอ้ อันนี้ก็คือเห็นนักเรียนคนไทยหลายคนทำสมมติตอนนั้นกันอยู่เวียนนาอยู่อังกฤษอยู่ไหนก็ได้อะ เออก็ เป็นไกด์ให้กับคนไทยที่อยากไปเที่ยวเมืองนั้น อันนี้เป็นอันนี้เป็นค่อนข้างงานที่ค่อนข้างคูลมากเลยนะหรือไม่ต้องเป็นไกด์ให้กับนางให้กับคนไทยก็ได้แต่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 การจะเป็นไกด์เนี่ยก็ต้องศึกษาดีๆนะทุกคนศึกษาว่าที่นี่มันคืออะไรประวัติคืออะไรไม่ใช่ว่าไปปุ๊บเอออันนี้คือ โรงโอเปร่าจบไม่ใช่นะเราก็ต้องไปศึกษาโอ้นี่โรงโอเปร่านี้มาแล้วสองร้อยปี นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันคนคนไทยที่สามารถเที่ยวต่างประเทศได้เนี่ยค่อนข้างจะมีเงินเนาะแล้วเขาก็พาเราไปเลี้ยงอาหารด้วยดูแลเราอย่างดีถ้าเราดูแลเขาดีนะ เออก็มีทิปนู่นทิปนั่นให้เขาคือแบบว่า เป็นเป็นค่อนข้างงานที่ดีเลยอะหรือไม่ต้องทำสำหรับคนไทยก็ได้ ทำต่างประเทศฝรั่งฝรั่งก็ได้ก็คืออย่างเช่นอะ เข้าไปใน Airbnb นะคะเราสามารถตั้งได้ว่า เอ่อเขียนว่า คือไม่ได้มีห้องให้เช่าแต่ Airbnb คือพาเที่ยวเอ่อเอ่ออย่างนี้ก็ได้แบบเอ่อพาเที่ยวรอบ ประเทศอังเออเอ่อพาเที่ยวรอบลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยแค่ยี่สิบปอนด์ เอ่อ แค่ยี่สิบปอนด์ถ่ายรูปให้ฟรีทั้งหมดสองชั่วโมงอะไรอย่างงี้ก็ได้คือเขียนเข้าไปแล้วก็มีคนคลิกแล้วก็บุ๊กเวลาเราแล้วก็เราก็นัดเจอเขาแล้วก็แล้วก็เงินก็โอนเข้าไปในบัญชีเราเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยทำจากใน Airbnb นะคะลองดูทุกคน อ่ะงานที่สิบสองงานสุดท้ายสำหรับคนที่ เอางี้ละกันตอนที่แกนอยู่เวียนนาอยู่ที่อังกฤษเนี่ยแหละ ก็แกนชอบไปเที่ยวเนาะแล้วคือบางครั้งเราเช่าห้องไว้แล้วเนี่ย แล้วเที่ยวสองอาทิตย์เนี่ยเราไม่รู้จะไปทำยังไงดี ก็คือทิ้งไว้เฉยๆหรอ แกนก็คือเปิดให้คนเช่าเป็น Airbnb เนาะก็เปิดให้คนเช่าเลย แต่ต้องคุยกับทางคนที่เราเช่าด้วยนะว่าเออเราขอซับเช่าได้ไหมให้ให้เพื่อนเช่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องคุยดีๆ ก็อย่างที่เวียนนาเนี่ยแกนห้องแกนนะ มีห้องมีห้องนอนแล้วก็มีห้อง living room แกนก็เอาผ้ามากั้นห้อง living room เนี่ย ถ้าสมมติคนมีเช่ามีคนมาเช่าเนี่ย แกนก็ให้เขานอนห้องนอน แล้วแกนก็นอนห้อง living room เราก็ได้เงินค่าเช่าไปเลยอะไรเงี้ย ก็คือก็บอกได้ว่าเช่าเอ่อคืนละ ยี่สิบห้า ยูโร แต่เราเช่าเดือนละ สามร้อยอะไรเงี้ย ก็คือเราก็ให้คนเช่าแค่ประมาณหนึ่งอาทิตย์เราก็ได้เงินค่าเช่าแล้ว อืม เป็นอะไรที่น่าคิดใช่ไหมล่ะคะทุกคน ไม่งั้นก็เราก็เช่าไปเลย อพาร์ตเมนต์ที่มีสองห้อง อีกห้องหนึ่งก็ให้เปิดให้คนเช่า Airbnb ไปเลย แต่ต้องคุยกับเจ้าของบ้านก่อนนะคะทุกคน อันนี้ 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 อันนี้แบบบอกไว้ก่อนเลยนะ นั่นแหละค่ะ ฮู้สิบสอง งานทั้งหมดที่แกนทำในต่างประเทศ เพื่อประทังชีวิตในการเป็นนักเรียนแล้วก็ได้เที่ยวดูต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ย ไม่ได้กินอดๆอยากๆก็นี่แหละ งานทั้งหมด สิบสอง งานนะคะ ก็บอกไว้เลยว่า จริงๆ ทุกงานเนี่ยเป็นงานที่สนุก แล้วแต่คนชอบอยากชอบทำงานอะไร แต่เอาตรงๆงานที่เหนื่อยที่สุดเนี่ย คือการเป็นทำงานในรีสอร์ททำงานในร้านอาหาร เป็นคนเสิร์ฟในร้านอาหาร งานนี้เหนื่อยที่สุด โอ้โอ้เหนื่อยกว่าคือนวด นวดเหนื่อยสุด แล้วก็เสิร์ฟอาหารเหนื่อยสุด อืม นั่นแหละทุกคน ไกลก็เหนื่อยแต่ได้เงินดี นอกนั้นชิลๆ แล้วก็สนุกสนานไปด้วย ก็ไปลองคิดดูนะทุกคน ก็เดี๋ยววิดีโอหน้ากันจะมาเล่าให้ฟังว่าอ่ะเราได้งานพวกนี้ต้องทำยังไง จริงๆก็บอกในวิดีโอนี้แล้วเนาะทุกคน ก็อ่ะอันนี้ละกันหวังว่าน้องๆทุกคนจะได้เอ่อแนวคิดได้เรื่องราวของพี่เอาไปประยุกต์ใช้กับหนูนะ คือมาต่างประเทศเนี่ยเก็บเงินไว้สักก้อนนึง ให้อยู่ได้สักปีนึงอะ่ะ แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆทำงานเล็กๆ น้อยๆ ประทังชีวิตตัวเองไปนะ ก็ไม่จำเป็นต้องรวยถึงสามารถเรียนต่อต่างประเทศได้ ถ้าหนูเป็นคนเก่ง เป็นคนไม่พิกกี้ เป็นคนที่ไม่เรื่องมาก นั่นแหละ ถ้าหนูขยันสักสักหน่อยเนี่ย อะไรก็ไม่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 มาเอ่อปิดบังหนูโอ้ไม่รู้ภาษาไทยพี่แกนเริ่มเริ่มหนักมาก ก็ถ้าถ้าหนูขยันเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคของหนูได้ โอ้ my god ถูกต้องละ <laughs> มีคำถามอะไรก็เขียนมาหาพี่แกนได้ใน ไอ จี นะคะ Organ เจ็ด O R G A N แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ ก็นั่นแหละ โอ้ยคุยกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์วิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เจอกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย